ยิ่งแบบว่าไม่ได้เจอกันนานๆก็ยิ่งคิดถึงครับ อยู่ที่บ้านผมก็แบบอาจจะหวานกว่าใน IG บอกไปแล้วว่าจริงๆปีนี้คือไม่ได้ ไม่เกี่ยวครับ ไม่เกี่ยวกับหมอดูที่ไหนเลย มีเวลาในการที่จะมานั่งจิ้มมานั่งเลือกทุกอย่างใช้เวลากับมันจริง ๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโอกาสเรื่องเวลาอันนี้สำคัญสุดมาก็เจอกันแล้วตั้งแต่วันที่ 6 แล้ว จริง ๆ ก็คิดถึงนะคิดถึงตลอดนะฮะยิ่งแบบว่าไม่ได้เจอกันนานๆก็ยิ่งคิดถึงครับก็เป็นปกตินะครับ บางปีใหม่ก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยบางคริสต์มาสผมก็เดินทางไปกับน้องไปกับที่บ้านน้องอะไรเงี้ยปีใหม่นี้ก็เลยพอดีว่าติดงานด้วย ทีนี้ก็เลยไม่ได้เดินทางไปเลย คือจะบอกว่าแบบบางคนอาจจะแบบดู IG ตลอดก็อาจจะคิดว่าทำไมไม่ได้ลงรูปเลยเดี๋ยวนี้อะไรเงี้ยจริงๆมันไม่ได้เกี่ยวกับ IG หรอกครับมันอาจจะแบบ อยู่ที่บ้านผมก็แบบอาจจะหวานกว่าใน IG หรืออะไรอย่างงี้ก็ได้มัน
ว้าว อันนี้บอกหรืออวดฮะหรือยังไง
คือ <laughs> ไม่ใช่คือบางทีก็แบบ IG บางทีเราก็ส่วนใหญ่เราก็ลงงานด้วยอะไรด้วยอะไรเงี้ยครับเอาเหรอไม่รู้เลย
อ่า อ๋อ
แต่ว่าไม่มีอะไรเนาะ
หมายถึงว่า
ไม่มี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 ฮะ
ขอไปแล้วเนาะพี่แบร์
จะมีอะไรเนาะ
อืม
เอ้ยอะไม่มีไม่มีไม่มี
<laughs>
บอกไปแล้วว่าจริงๆปีนี้คือไม่ได้ปีนี้ไม่ได้นะครับผมใช่
อ๋อ
เพราะว่ามันเรื่องงานด้วยเรื่องอะไรด้วยความพร้อมหลายๆอย่างการเตรียมงาน ก็คงจะต้องพิจารณาต่อไปกันในปีหน้าอะไรเงี้ย
ไม่ได้แบบ 100%
ไม่ได้100%ใช่เพราะเป็นความตั้งใจตั้งแต่แรกแล้วว่าจริง ๆ แล้วปี 67 ใช่ไหมฮะปี 67 นี่จัดไม่ทันแน่ๆถ้าสมมุติว่าจะมีงานแต่งจัดไม่ทันปีนี้แน่ๆเพราะ
อืม
location ก็ไม่ได้ดูอะไรก็มันยังมีความที่มันยังไม่เตรียมพร้อมถ้าเราไม่ได้เตรียมพร้อมอะไรดีๆเนี่ยผมว่าต่อไปมันก็จะเป็นแบบมันอาจจะแบบ รู้สึกแบบยังไม่พร้อมอะไรกังวลอะไรเงี้ยใช่ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวกับหมอดูที่ไหนเลย
เนาะ
เกี่ยวกับหมอสองหมอหมอณเดชน์กับหมอญาญ่านี่แหละฮะ
หมอเดชหมอย่าสองคน
ครับผมใช่ครับใช่ใช่เขาเพิ่งมาทักตอนที่เรา คือผมประกาศเรื่องพวกที่จะแบบเลื่อนวันอะไรเงี้ยไปสักพักแล้วอะไรเงี้ยผมว่าโทษนะอันนี้ผมไม่ได้อยากจะมีปัญหาอะไรกับใครนะ แต่ว่าผมว่า
มันเป็นความตั้งใจ
สาเหตุมันมีเหตุผลมันมีตั้งแต่แรกอะไรข้อมูลมันมีอยู่แล้ว การที่เขาจะไปเขาเรียกว่าอะไรพิจารณาต่อหลังจากนี้ก็เป็นเรื่องปกติได้อะไรเงี้ย
อ่า